สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Italian brainrot อีกแล้วนะคะ เย้ เออคือโอเคก็คือวันนี้น่าจะเป็นแบบคลิปแรกที่เล่น Italian brainrot มั้งหรือว่าจะไม่ได้ละก็คือวันนี้เราจะมากับเพื่อนเรานะคะที่ชื่อว่า Sigma Boy นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ชื่อแอนโช นี่
ใช่เพื่อนเราชื่อแพนโทแต่เพื่อนเราตั้งโปรไฟล์เป็น
ตูดค่ะคิตูดตูด
Sigma Boy ค่ะ เพื่อนเราตั้งโปรไฟล์เป็น Sigma Boy แต่เขาชื่อแพนโทนี่อันนี้จะเป็นตัวของเพื่อนเรานะคะ ก็เดี๋ยวไปเล่นกันเลย โอเคมา อันนี้คือเป็นจระเข้อันนี้ ต่อมาอันนี้คืออะไรเธอ อันนี้ใช่ไหมเออใช่เอ้าอี
นักเลง
ไม่ใช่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  เอาใหม่มาเธอ มา ต่อมาอันไหน มันฝรั่งทอดค่ะ ลีลาลีลาลีลาเออ นักฆ่าคาปูชิโน่อันนี้คือ
อะไรวะ
เออใช่ป่ะ นี่เธอมานี่มานี่อันนี้คือ
ตุ้ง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 อ่ะ
ตุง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 ซา ต่อมาอันนี้คือนายเบก้าเออใช่ใช่ใช่ฉันว่าฉันจะไปอีก
หลบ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  อะไร
ลาลาเล่ ลาลา ทาลาเล่แหละทาลาล่าเออใช่ มาต่อมา โคโคกักเคเคเคอะไรของมันวะเนี่ยต่อมาอันนี้แหละมั้งเออ ก็คือมาเลยมา
เรียนไหม
จำได้เปล่าว่าทางไหนอะ เหมือนเพื่อนเราจะความจำเสื่อมนะคะ
ไอ้เนี่ย
โอเคมาเธอต่อมาฝั่งไหน
อีปลา
ปลาใช่เธอมันเป็นปลาเนาะ
ปึ้มปึ้มปะตะปิม
มาต่อมาคืออะไร โอเคต่อมาอันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะรถไฟตุ๊สนะคะ
นักเต้นเบลลี่
ต่อมานะคะ
อาปูเชโนบานาน่า
บลึมบลึมลา ต่อมานะคะนับบัลเล่เออต่อมานะคะเออจะเป็น บาลาปโจโอ้ย โอ้ตัวนี้เท่จะตายเหม็นทุเรศเลย อันนี้ทุกคนฉันว่าใช่เออ ฉันว่าอันนี้พวกเป็นบานาน่าไงเออ ปลาหมึกเนี่ยปลาหมึก โอเคต่อมา อาแคลซาปโจฮิปโปอันนี้แหละ
ฮิปโปฮิปโป ลินอันนี้
มาดินดินดินดุน
อันนี้
ลิมลิมปลาปีเออตีเพนจ้ะ
อ้าวตาย
อะไรอ่ะเธออันนี้เป็นอันนี้ป่ะเอ้ย
อันนี้ถูกแล้ว
เออมันไม่บอก ต่อมาข้าวว่าเร็วข้าวว่าเร็ว
นี่ไงอันนี้
ตู้แช่แข็งก็ตู้เย็น
ยีราฟยีราฟยีราฟ
ลูกปลีบลู ยีราฟเออเก่ง เออใช่ใช่ ลาวาลาลาวาเอ้ย
ฉันต้องบอกว่าชอบ
อุ้ยขำตลกมากเลยอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะ
ชอบความอย่างเงี้ยมันตลก
โอเคมาเออต่อมามันนินนินนินยุ่นหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่เท้า
บ้านนี่นี่นานี่หรอ
โอเคต่อมาจิ้งจอกบานาน่านี่มันไม่ใช่จิ้งจอกนะคะมันคือลิงนะคะคุณเรียนที่ไหน
ที่จะ
แช็คแช็คแช็คไอ
เอามา
โอ้ย โอ้ FC เขา โอเคต่อมานี่แหละเอ้ยใช่ อันนี้แหละมั้งเออใช่ จิ้งจอกนี่ไงจิ้งจอกด้วย
จอก
โอเคต่อมานะคะน่าจะเป็นอันนี้เออใช่ต่อมา คืออะไรอ่ะกุ้งใช่ไหมเออใช่
ตัวนี้
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้
เออใช่
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ยเกือบตุย
ตัวนี้ตัวนี้
โอเคอย่างต่อมาเออใช่
ตัวนี้ตัวนี้
มาแก้วใช่ไหมมาแก้วใช่
ตัวนี้ตัวนี้
มาช่วยมาช่วยมา
ตัวนี้ตัวนี้
ลืมมือจะเป็นช่วยช่วยโอ้คือปีขัง
ตัวนี้
โอ้ย ตัวพวกนี้ไม่รู้จักเลยอ่ะเอออันนี้แหละ
ตัวนี้
เออ ใช่ฉันตก โอกาน้ำร้อน
ตัวนี้
เสือแตงโม เออเก่งเก่งเก่งอุ้ยต่อมาใกล้ใกล้จบแล้วเธอใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว
แล้วตัวนี้
มาจีนเย็นเย็นมาจีนจีนจีนมาจีนจีนจีนโอ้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 มาจีนจีนจีน มาจีนจีนจีน
มาดิ
มาจีนจีนจีนโอ้สุดท้ายเบคอนยักษ์
มาเล่นสไลเดอร์กัน
เย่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 ชนะแล้วเลยดิ
ทายอันนี้กันน่ะเนี่ยลูฟี่อันเนี้ย
โอ้ย โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะเล่นมาก็คืออยากจะบอกนะคะคือเพื่อนเราพาเล่นแบบนี้มา2 รอบแล้วค่ะ โอเคก็มาปิดคลิปก่อนแทนทน
อยากเล่นในการสนุ ก
โอ้พอถึงก็แบบไม่รอเลยนะมา อู้อันนี้คืออะไรกดปุ่มจิอ๋อโอเคมาสวัสดีค่ะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนถ้าอยากให้เพื่อนเรามาอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย